สวัสดีครับ มาพบกันต่อใน part ที่สองนะครับ กับการรีวิว tensoder ที่จะแนะนำลูกเล่นของมันแล้วนะครับ ก็จะมาเริ่มจากการเปิดเครื่องนะครับ ก็จะมีไฟออกบริเวณนี้ก็จะเสียงจะออกบริเวณนี้นะครับ เสียงที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ครับผม ก็ขออนุญาตเอียง tensoder เพื่อจะได้เห็นมันทั้งอัน ครับก็จะเป็นดึงออกมามีเสียงกัชชานะครับ การอ่านการ์ดหนึ่งครั้งนี้ต้องดึงให้เกิดเสียงกัชชาก่อนนะครับ ถึงจะเกิดการอ่านการ์ดในหนึ่งครั้ง เดี๋ยวจะทดลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ tensou ครับก็จะเป็นแบบนี้ ลองดูว่าถ้าไม่กัชชาจะเป็นยังไงนะครับ ก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ต้องให้เกิดการกัชชาก่อน และก็มีไฟกระพริบแบบนี้ แปลว่าอ่านการ์ดได้แล้วนะครับ ต่อไปจะไปเร็วๆเลยนะครับ การ์ด summon สกายซอสครับ summon สกายซอส สกายซอสนี่ก็คือดาบประจำตัวของ เป็นอาวุธประจำตัวของโกเซเรสนะครับครับ นี่ก็คือการ์ด summon โกเซดราก้อนนะครับ เป็นการ์ดที่เอาไว้เรียกโกเซดราก้อนมาเพื่อรวมร่างเป็นนี่ครับ คอมไบโกเซเกรสนะครับ tensou กไตครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ต่อไปการ์ด Explosion การ์ดระเบิดพลังนะครับ ครับ เสียงก็จะแบบนี้ ต่อไปผมก็จะให้ดูการ์ดกอล์ฟที่ผมปริ้นมาแบบที่น่าสนใจน่าสนใจนะครับ ก็เริ่มจากการ์ดแรกเลยก็คือการ์ด Invisible การ์ดหายตัวเป็น ability นะครับ ก็ดูว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับครับ มันพูดว่า Unto Break คืออะไรสักอย่าง ต่อไปการ์ดโปรเซเจอร์พึ่งผมทำพลาดนะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่าก็ยังอ่านการ์ดได้นะครับ ครับเสียงก็จะออกมาเป็นเสียงคำพูดนะครับ การนี้เนี่ยเปิดมาเพราะว่าติดสกอตเทปปริศนาเลยนะครับต่อไปการ์ดการ์ดนี้จะดีหน่อยแดเรนเจอร์แม่ ไม่รู้มันจะเป็นยังไง ครับก็จะเป็นเสียงนี้ ชิงบาเทอาตักไคอะไรสักอย่างต่อไปการ์ด เชงกุเซบลู ครับก็จะเป็นเสียงนี้ต่อไปการ์ดที่ปริ้นออกมาแบบโคตรแปลกนะครับคือการ์ดโกเซรามิกซึ่งเครื่องปริ้นผมก็บ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้ปริ้นออกมาไม่ครบนะครับแต่ว่า เออ tensoder นี้สามารถอ่านการ์ดได้ลองดูนะครับ นะครับเสียงก็จะเป็นแบบนี้ นี่คือลูกเล่นทั้งหมดของ tensoder นะครับเอ้ยยังไม่ทั้งหมดนะครับ tensoder นี่ยังมีลูกเล่นของเสียงอีก เป็นร้อยๆเสียงนะครับซึ่งการ์ดที่ผมปริ้นมายังไม่ใช่ ยังไม่ถึงครึ่งเลยด้วยซ้ำ นับว่าเป็น ดี เอ็กซ์ sentai ที่ทำออกมาแล้ว ทำได้คุ้มที่สุด และก็สมกับราคามากนะครับ เว็บที่ผมปริ้นการ์ดก็คือเอ่อ Ranger Board นะครับ เขามีให้เยอะมากแล้วก็ครบเลยนะครับ โอเคครับพบกับผมนายพัดลมได้ในครั้งต่อไปและใครอยากให้ผมรีวิวอะไรก็ลอง อ่าติดต่อสอบถามมานะครับทาง modxtoys username ของผมก็คือ Kamen Rider Keyword นะครับก็สามารถ พี เอ็ม มาคุยถามไถ่กันได้นะครับ หรือหรือ เอ็ม เอส เอ็น ที่ ขึ้นด้านล่างนะครับก็สามารถแอดมาคุยกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปัญหา ต่างๆเกี่ยวกับ ดี เอ็กซ์ เผื่อปริ้นตัวนี้ไม่ได้ผมจะแนะนำได้ก็พอได้นะครับนิดนิดนึง หรือว่าสมมติว่าอยากได้ ดี เอ็กซ์ ตัวหนึ่งนี้ ซื้อไปจะคุ้มไหมก็ลองมาปรึกษาผมดูก็ได้ครับผมก็มีความรู้เรื่องนี้พอสมควร นะครับ ก็ พบกันครั้งหน้านะครับกับ รีวิวมากมายกับนายพัดลมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ